I was busy thinking.
สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เรามาเทียบวิดีโอบ้างนะครับ คลิปที่แล้วเป็นรูปถ่ายนะครับ เดี๋ยวเรามาวิดีโอบ้างนะครับ ด้านซ้ายนะครับ ด้านซ้ายตรงนี้นะครับ เป็น สิบสอง Pro ครับ ด้านขวาเป็น สิบสาม Pro นะครับ อ่ะ เดี๋ยวลองเปิดให้ดูนะครับ อันนี้คือถ่ายกลางวันนะครับ แสงจ้าๆนะครับ แล้วก็ เปิดนะครับ โหมดวิดีโอธรรมดาก่อนนะครับ ตอนนี้โหมดปกตินะครับ เพราะว่าอันเนี้ยมันมีโหมดวิดีโอทั้งคู่ไงครับ แต่ว่าถ้าเป็น สิบสาม Pro มันจะมีภาพยนตร์เพิ่มมานะครับ อ่ะเดี๋ยวให้ฟังเสียงก่อนนะครับ ฟังเสียง
สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้มาเทียบวิดีโอนะครับของ iPhone สิบสอง Pro แล้วก็ สิบสาม Pro นะครับอ่ะ
อันนี้คือเสียง สิบสอง Pro นะ เรา สิบสาม Pro บ้าง
สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้มาเทียบวิดีโอนะครับของ iPhone สิบสอง Pro แล้วก็ สิบสาม Pro นะครับอ่ะ
เนี่ยครับ เสียงประมาณนี้ผมว่ามันก็ใกล้เคียงกันแหละ เสียงไมค์นะครับ ทีนี้ก็เดี๋ยวขอ ลดเสียงนะครับ เอา เอาเสียงหลักนะครับ เอาปิดเสียงไปสองอันเลยแล้วกันครับ เดี๋ยวผมจะบรรยายเลยกันนะครับ อ่ะไปเลย นี่ก็เดินไปครับ เดินไปครับ เดินไป เดินไปนะครับ จะสังเกตว่า แทบไม่ต่างนะครับ แต่ว่า เวลาดูในจอนะครับ ดูในจอเนี่ย ไอตัว สิบสาม Pro นะครับ มันอมฟ้านะครับ แต่พอถ่ายวิดีโอมามันอมเหลืองเหมือนเดิมครับ ผมก็เลยงง นะครับ ว่าผมไปตั้งอะไรหรือเปล่านะครับ แต่ว่าโทรศัพท์ผมยังไม่ได้เซตค่าอะไรเลยนะครับ เนี่ยครับ เดินปกตินะครับ ก็โอเคครับ หลังมันก็ ไม่ได้เบลอนะครับ หลังไม่ได้เบลอนะ ก็เป็นวิดีโอปกตินะครับ นี่ครับ ก็เดินไปเดินไปนะครับ การสั่นหายห่วงครับ อันนี้ลองซูมดูครับ ลองซูม นะครับ ซูมไปซูมมานะครับ เราเดินที่เมืองทองครับเนี่ย ลองซูมนะครับ จริงๆผมจะแตะ จะแตะแบบเลนนะ จะแตะเลนเหมือนเวลาถ่ายรูปครับ มันไม่ได้ครับ มันต้องให้หมุนแบบนี้ครับ หมุน หมุน หมุนนะครับ อ่า นี่ซูมครับ ซูม ซูม แล้วก็เดิน เดิน เดินนะครับ เห็นปะ สีก็คล้ายๆกันอยู่แล้วครับ สีค่อนข้างตรงครับ แต่ว่าไอ้ตัว สิบ สิบสาม Pro นี่ซูมเยอะกว่าอยู่แล้วครับ นี่ครับ ระยะเดียวกันนะ ผมถือแบบนี้เลย ถือสองมือแบบนี้เลยครับ ถือแบบนี้ แล้วก็เดินตามนะครับ เนี่ยครับ ดูสิ เห็นไหมครับว่าไอ้ตรงเนี้ยอมเหลืองเยอะกว่านะครับ แต่เนี้ยมัน มันมีฟ้าเข้ามาแจมนิดนึงนะครับ แต่ว่าไอ้ตัว สิบสอง Pro มัน ไอ้ตรงในเงามืดอะ เดี๋ยว เดี๋ยวให้เพื่อนๆดู ไอ้ในเงาในร้านค้าเห็นป่ะ เนี่ย เนี่ย อย่างใน ในโรงรถอะ อันนี้มืด แต่ว่าไอ้เนี้ยสว่างกว่า กว่านะครับ เห็นป่ะ เนี่ย เห็นป่ะ จุดที่มันมืดอะ ไอ้ สิบสาม Pro มัน มันทำให้สว่างได้ดีกว่านะครับ อันนี้ก็ซูมด้วยแล้วก็เดินไปนะครับ ดูสิ ดูสิ นะครับ การสั่นนี่นิ่มเหมือนเดิมครับ นิ่มเหมือนเดิมนะครับ ก็เดินไปเดินมานะครับ เดินไปเดินมา เดินไปเดินมานะครับ เนี่ย เห็นป่ะ ไอตัว สิบสาม Pro เนี่ยมันจะ มันจะสว่างกว่าในจุดที่เป็นจุดมืดนะครับ เนี่ย ดู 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 เดินไป เดินไป แต่ว่าผมชอบ สิบสอง Pro มากกว่า เพราะว่าอันนี้มัน <laughs> มันปรับไม่สว่าง มัน มันดูแปลกๆอ่ะ มันดูเกินจริงไปนิดนึงอ่ะ นะครับ อ่า เดี๋ยวไปดูคลิปต่อไปนะครับ คลิปต่อไป อันนี้ลองเปลี่ยนมาเป็นแบบ เลนส์ โหมดภาพยนตร์ครับ เห็นปะ อันนี้โหมดภาพยนตร์นะครับ อันนี้โหมดปกตินะครับ เพราะว่าอันเนี้ยไอ้ สิบสอง Pro มันไม่มีให้เลือกโหมดภาพยนตร์ครับ สิบสาม Pro มันเพิ่มมาใหม่ครับ ก็จะจับเบลอให้เราเองครับ ไอ้ความเบลอนี่ไปตั้งค่าที่หลังได้นะครับ อันนี้เป็นค่าอัตโนมัติของเขานะครับ เนี่ย ก็เดินไปเดินไปนะครับ เห็นปะ เบลอหมดอ่ะ เห็นปะ เบลอหมดนะครับ ต้นมงต้นไม้นะครับ เบลอหมดนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมวิ่งแซงแล้ว แล้วก็จะถ่ายด้านหน้านะครับ เห็นไหมครับ ด้านหน้า ดูอันนี้ไม่เบลอ อันนี้เบลอเห็นไหมครับ เบลอนะครับ ฟุ้งเกินหรือเปล่าเนี่ย ฟุ้งเกินไปเปล่า <laughs> นะครับ เดินไปเดินมานะครับ เดินไปเดินมา ในส่วนที่มีความมืดนะครับ มันก็จะสว่างขึ้นนะครับ สิบสาม Pro อ่ะ อันนี้โฟก บางทีโฟกัสก็หลุด โฟกัสมันก็หลุดนะครับ ไม่รู้เพราะใส่แมสหรือเปล่านะ มันจับหน้าไม่เจอหรือเปล่า อันนี้ครับ เนี่ยครับ อันนี้แสงกลางวันก่อนนะ เดี๋ยวไว้แสงกลางคืนไว้เดี๋ยวทำคลิปให้ใหม่นะครับ เนี่ย อันนี้หลุดแล้ว หลุดโฟกัสแล้ว หาหน้าไม่เจอนะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับ ต่อไปก็เป็น นี่ครับ กล้องหน้าครับ อันนี้กล้องหน้า กล้องหน้าครับ กล้องหน้าโหมดภาพยนตร์นะครับเนี่ย หลังเบลอเหมือนกันครับ อันนี้ไม่เบลอครับ แต่ว่า เออ มัน มัน มันแก้แสงดีอะ ไอ้ตรงที่ ตรงที่แสงเข้าหน้าผมเห็นป่ะ ตรงหน้าผากอะ เวลาแสงสว่างสว่าง iPhone มัน มันจะ มันจะเป๊ะเข้าตรงนี้เต็มๆอะ รุ่นก่อนๆครับ แต่ว่าอันนี้เหมือน เหมือนเกลี่ยแสงดีกว่าเดิม เนี่ยครับ แล้วก็เดินเดิน เดินเดินเดินไปสุดแขนครับ สุดแขน เดินสุดแขนไป เออ ดูสิ เออแต่ว่ามันก็มันก็ทำให้ วิดีโอเราสวยขึ้นแหละนะครับเพราะว่า อ่ะ ถ้าหลังเบลอมันก็ทำให้แสงเราสวยขึ้นอ่ะดูดูตรงเนี้ยอันใหม่เห็นไหมครับ เดี๋ยวสปอร์ตให้ดูเนี่ยตรงเนี้ยครับช่วงเห็นป่ะแสงเข้าหน้าแบบเนี้ย iPhone จะมีปัญหามากครับถ้าแสงเยอะๆแล้วมันเข้าหน้ามันจะแบบ มันจะเป็นแบบเนี้ยมันจะแบบโป๊ะเข้าไปแล้วมันจะ ดูให้แบบเฮ้ยวิดีโอเป็นไรวะแต่ตรงนี้มันเกลี่ยดีขึ้นครับเห็นปะ เกลี่ยตรงหน้าดีขึ้นนะครับเอออันนี้ดีขึ้นดีขึ้น เวลาถ้าแสงแบบ เยอะๆอ่ะกลางกลางวันเนี่ยโอ้โหเข้านี่แล้วดูหน้าเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยดูไม่รู้เรื่องเลยแบบเนี้ยเห็นไหมครับทางขวาเนี่ยดีขึ้นกว่าทางซ้ายเห็นไหมครับเนี่ย เห็นปะ อันนี้ดีขึ้นครับแล้วแล้วแล้วไอ้ที่มันเข้าเสื้อตรงเนี้ยโอ้โหเต็มๆเลยเห็นไหมครับ เออเออเออใช้ได้ครับใช้ได้ครับใช้ได้ครับ เนี่ยครับเห็นรายละเอียดครับอันนี้ไม่เห็นเลยเห็นไหม เออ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 เห็นแล้วความแตกต่างเห็นความแตกต่างและวิดีโอนะครับ อ่าอ่าโอเคโอเคแต่ว่าไอ้พวกเบอร์ข้างหลังนี่เดี๋ยวไปปรับทีหลังก็ได้ครับไม่มีปัญหานะครับ อ่าโอเคครับประมาณนี้แสงกลางวันนะครับแสงกลางวันสรุปว่า โอเคครับไม่มีปัญหาอะไรครับ ดีขึ้นด้วยนะครับแสงกลางวันนะครับ ไอโหมดเอ่อถ่ายวิดีโอแบบภาพยนตร์ก็ดีขึ้นนะครับโอเคนะไว้เดี๋ยวแสงกลางคืนเดี๋ยวมีนะครับเดี๋ยวทำให้นะครับเอากลางวันไปก่อนแดดจ้าๆถ่าย vlog สบายๆครับหน้าหลังสบายๆครับโอเคคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับฝากกดติดตามนะครับใครอยากเข้ากลุ่มแต่งรูปของเราก็ใต้ลิงก์นะครับแปะลิงก์ให้บ๊ายบายครับคลิปนี้สวัสดีครับ